ทาน นี่ก็มา มีใบตองด้วย ทันแตน ทันแตนอ้าวหมาหายไปไหนแล้วหมามาอยู่ตรงนี้แล้ว
ไป
เฮ้ยเห็นหัวดุ่มดุ่มดุ่มอยู่ตรงนู้นนั่น
ไม่ต้องลุกลุ่มลุ่มลุ่มเลย
เห็นหัวดุ่มดุ่มอยู่ใครวะ มีคนเฝ้าหมาด้วยนะ
ไม่ต้องพูดว่าคุณเข้าหา
อืม หมูแดง
ไม่ต้องถ่ายหนูนะ
ถ่ายสิเพราะมีระบบกันสั่นด้วยกันมือสั่นนะเมื่อภาพก็ไม่สั่น ภาพมันก็จะไม่ค่อยสั่น
เออ
แนะนำหน่อยสิว่าตัวไหนคืออะไร
แนะนำยังไงล่ะ
หืม อ่ะ อ่ะถ่ายให้อ่ะดูสิ พอเปิดหน้าต่างหน่อยได้ไหม
เอามา
ไม่เอาจะหล่นมาให้แล้ว
ก็พ่อก็แนะนำสิ
อ่าหมูแดงดูลูกหน่อยนะหมูแดงอ่าหมูแดงดูลูกหน่อยนะหมูแดง หมูแดง อืมนี่นี่นี่ อ่ะตัวนี้ เจ้าไอแดกเก่ง
ไอตัวนี้ก็ผอมกระหล่องที่สุดเหมือนไอจิ๋วอ่ะ วี อาร์ ไม่มี
อืม
อะไร นี่นี่หนูเล่น
อืม
วี อาร์ ว้าว วี อาร์ในโทรศัพท์ก็นี่ไง
ไหนเนี่ยล่ะ
วี อาร์ เนี่ย
เหรอ
ใช่สนุกมาก
ดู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 เอ้ย ดูดิภาพชัดภาพชัดมากเลยเกส
โอ้
นี่มันมันซูมมันไม่ชัดนี่นี่ ชัดเจ๋วเลย
นี่ตัวนี้แก้มแดงเลยอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้มีตรงนอนตรงนี้ด้วยเหรอ
นี่นี่ ไอตัวที่อ้วนที่สุดมันคือตัวนี้เป็นหัวจุดลูกไอตังแท้ๆเลยแล้วก็ตรง
ที่ออกมาตัวแรกปะ
ไม่ใช่ไอตัว
ตัวแรกก็หัวจุดเหมือนกันที่พ่อทำคลอดนู่นตัวนี้ตัวนู้นนะตัวโซนโซน
ตัว พ่อ ตัวแรกคือตัวนี้พ่อตัวที่สองคือตัวนี้
เหรอ ตัวโซนโซนนู่นแล้วเก๊คอหักไปนู่นแล้ว จับดีๆดิ
อ๋อ อันนี้คือไอหางดอกไม้
เนยมันนอนตรงนู้นแล้ว
อันนี้ชื่อไอ
แล้วเก๊มันนอนอีกแล้ว
โอ้ไอหนู อันนั้น เนี่ยไอตัวนี้ตูดมันเป็นหาง
มันดื้อดีว่ะเฮ้ยชอบจังแล้วสิตัวเนี้ยอ่าดื้อจังเลยใช่มูชีเปล่าวะเนี่ยไม่ดิใช่มูชีหรือเปล่าหนูใช่มูชีหรือเปล่า หนูใช่มูชีหรือเปล่า
ต้องรอดูก่อน
หลับแล้วหลับ
ถ้ามันโตมาแล้วมันเรียกเรียกเรียกดีใจก็คือใช่แน่นอน I love you need
โอ้ย กระดุกกระดุกมาหาแม่มันแล้วนั่น
I see
เกดูมันกระดุกไปดิ
small.
อืม
ใช่หมอแม่
ถ่ายอย่างโบสไงหมูแดงบอกถ่ายอย่างโบส <laughs> เหมือนเขาสวยอะ <laughs> เหมือนไหมเพราะว่าเหมือนวะ เหมือนไหม มันเหมือนกันได้สองตัวนั้นอะกับตัวหมูแดงเหมือนกันเปรี้ยวเลยเหรอดูดิดูดิลูกมันดื้อมันนี่แล้วเนี่ยหมูแดง เนี่ย เออตัวเล็กนี่เนื้อนุ่มนิ่มจังเลยไปนอนกับเพื่อนตรงนี้ป่ะ อย่ามาคือตรงนี้ไปนอนกับเพื่อน ตัวนี้มันกินเนี่ยมันมันทำปาก โอ้ยสับตุกตักตุกตักตุกตักแกมันแย่งกันเลยนะ
อืมมันเป็นแบบนี้แหละ ไอหางดอกไม้ก็ดื้อมาก
นี่มาอะไรอ่ะนี่อะไรนี่ขนมเคี้ยวเวลากินเล่นเกมใช่ไหม
ไม่วัน นะ
เนี่ยขนมเคี้ยว
ของเคี้ยว
เออ
ไม่ใช่ของน้องหมา
ของใคร
น้องหมา
ของหมา อืม
ตายตาย คือมันถามว่าหนูชอบใคร
เฮ้ยมันเดินนะนี่แล้วเกตนี่ มันดุบดิบดุบดิบมาแล้วนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมูแดงอย่าลุกนะ โอ้ไปหานมกินแบบไปกินนมไปกินนมไปกินนมโอ้ ตื่นเลยปลุกเพื่อตื่นเลยเห็นไหมนั่นตื่นเลยตื่นกันใหญ่เลยตอนนี้ แกดูนู่นมันไปซุกตรงนู้นแล้วมันออกไปไหนแล้วไม่รู้
เนี่ยมันชอบไปตรงนั้นไม่รู้ว่ามีตัวอยู่หรือเปล่าตรงนั้น
ไม่เอาไม่เอานี่มามามาเออ อ้าหมูแดงหมูแดง
ดูขี้มันเปื้อนเลยอะ
แล้วเกมมันก็นอนตรงเนี้ย มีหมอนนอนข้างหมาเนี่ย
หมอนโดนหัวหมูมาแล้วด้วย
มันก็นอนอยู่กับหมาตรงเนี้ยทั้งวันเลยนะ
ถูทั้งวันแยก
นะ ทั้งวันเลยนะ
ทั้งวัน ใช่
ดูแต่หมุนตรงตะเล่ตรงตะเล่ตรงตะเล่
ไอหมูเป็นอะไรไม่รู้มันชอบทำหน้าแบบนี้แล้วมันก็
มันเบื่อมัน
แล้วมันก็เอาจมูกทำเป็นแบบ
มันเบื่อมันนะ
<laughs> I love a day that you was me how is กินบอกมาก่อน
ดูดูตรงดูตูดมันเก่งอะตรงหางมันอะดูนั่นนั่นเก่งตูดมันเออเก่งดากเออดูดูมันหงายท้องเก่งดากแล้วนู่น
แร่แร่
อุ้ยอุ้ย
ไอตัวนี้ยิ่งกว่าอีกดูดไปล็อกไปแล้วก็ชักแงแง
ชักแงกเลยคือยังไง
กับ เอามือเตะ
ทำไงทำไง
หมูเลยอ่ะ
ทำท่าไง <laughs> นอนกันกระเหลี่ยมเลยดูว่ามึงโตแล้วมึงเอ้ยเต็มเลยเกสเลย เลี้ยงไป
เอ็ดตัว
เต็มไปหมดเลยแต่เนี้ยวิ่งกันดุกๆเลยอ่ะ
สิบเอ็ดตัวเลยเต็มบ้านแม่
ไอ้ตัวนั้นมันหลับมันรู้เรื่องเลยสามตัวเนี้ยเนี่ย
<laughs>
นะนะหมูแดงดูลูกเลยหนุ่นอ่ะเออนอนอ้าสูงสูงเออเออรู้จักนอนอ้าให้ลูกดูดนมนะเออเก่งเก่ง เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วนุ่น เออตื่นแล้วเออบิดขี้เกียจด้วยมันถอยหายใจเลยเกส
เบื่อมันนะจี
เออบิดขี้เกียจเล
วันๆก็นอนแต่ตรงนั้น
ย อืม โอ้บิดขี้เกียจใจเลยนอนนอนโอ้ย
เฮ้ย
ตื่นแล้วตัวเองก็จะทับลูกนะหมูแดง
เพื่อนเดี๋ยวไป
เกมมันดูลูกหมาหน่อยดิเกมมันไม่ค่อยเล่นนี่ โอ้มันตื่นกันแล้วมันหิวถึงเวลากินนมมันแล้วนี่กินตัวนี้เลยชับ
โหมันกินทั้งวันแหละพ่อเนี่ยต้อนนี้เหมือนไอเคลมากเลยแต่เดี๋ยวนี้หาว
โอ ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
หา วหาวหาว
ตื่นแล้วตื่นแล้วมันเหมือนเพนด้าเลย
ใช่ใช่นี่หน้ามันแบบสวยมาก
เออค่อยๆทำทำแล้วทำไอ้ตัวล่างก็ตายสิ มาตรงนี้มั่ง โอ้ตัวนี้เพิ่งตื่นเลยเลยลูกโอ้ โอ้โหมึงเอ้ย
ก็จะว่ามันทำไมว่า
เพียบเลย โนเนียกันเต็มไปหมดเลย มันแดงหลับแล้วไปแล้ว เจ๊น้ำไม่กินไง
เอาวางไว้ก่อน
ไม่ไม่กินไม่กินจะได้เอาไปกิน เปล่า นู้นเนี่ยดูหนามที่มือบนเนี่ยเดือดดึงออกเหลือแค่นี้นะวะ ไม่ชัดเลยเว้ย ยังไงวะ ไม่ชัดอ่ะ นี่มือนะเนี่ยดูดิ นี่มือนะเนี่ยแม่งด้านจัดๆเลยนี่จุ่มน้ำมาแล้วด้วยนะเนี่ยหนามอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย เนี่ยดึงมาแม่งเจ็บชิบหายเลยเนี่ย หืม โคตรเจ็บเลยจุดจุดตรงที่เขายิงปืนด้วยโอ้โหเฮียแล้วตรงนี้ก็เหลือแค่นี้แล้ว เป็นอย่างนี้ไปเลยมันด้านเลยอะ ดูดิ ด้านแล้วล่ะโคตรอะ นี่ของกินเล่น นะครับเปียกกับบ๊วย อืมนี่สุดสุดยอดแล้วเนี่ย อืมเนี่ย จับหมามาด้วยเมื่อกี้ อืมนี่ อ้าว อือ นะมันดูใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไปดีกว่า โอเคแค่นี้ ลงคลิปแล้ว